โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาบอกเทคนิคง่ายๆนะครับ กับปัญหาที่เราเจอบ่อยๆในการเปิด Excel ขึ้นมาครับ นั่นก็คือการที่เราพอเราเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย อลองสังเกตนะฮะ ชีตมันหายฮะ ไม่รู้หายไปไหน แล้วก็ Scroll bar ด้านล่าง แล้วก็ Scroll bar ด้านขวาก็เหมือนกัน ไม่รู้หายไปไหน ทีนี้เราจะมาแก้ปัญหานี้กันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราไปกดที่ไฟล์ นะครับ เลื่อนลงมาเลือกตรง Option นะครับ แล้วมันจะมี Pop up ขึ้นมานะครับ ให้เราไปกดที่ Advanced นะครับ กด Drop down ลงมา สอง ที่ Scroll down ลงมา สอง ทีนะครับ แล้วก็ให้เราไปเลือกที่ Show Horizontal แล้วก็ Show Vertical Show Sheet Tab สาม อันนี้นะครับครับ โดยอันแรกเนี่ยจะเป็นการเปิด Scroll bar ด้านล่างนะครับ อันที่ สอง จะเป็นการเปิด Scroll bar ด้านขวา แล้วก็อันที่สามเนี่ย Sheet Tab ก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเปิดไอ Sheet Tab ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราลองกดโอเคดูแล้วกันนะครับ เห็นไหมครับ มาแล้ว แค่นี้เอง หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับ จะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ